สวัสดีครับ กลับมาพบบทวิเคราะห์ทางเทคนิคประจำเช้าวันที่ 7 เมษายน 2558 สรุปข่าวแล้วก็แนวโน้มราคาทองคำประจำวัน นะครับเรากลับไปดูภาพรวมทางเทคนิคในเช้าวันนี้กันนะครับ ภาพรวมทางเทคนิคในเช้าวันนี้นะครับ หลังจากที่ราคาได้ดีดขึ้นไปทดสอบบริเวณแนวต้านนะครับ บริเวณ 1,219 เหรียญจนถึง 1,222 เหรียญ เมื่อ ช่วงบ่ายวานนี้นะครับ ก่อนที่มีการ พักตัวลงมานะฮะจากแรงเทขายทำกำไร ครับแรงเทขายทำกำไรระยะสั้นๆ ก็ได้มีการปรับตัวลดลงนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ราคาได้มีการ ดีดตัวขึ้นไปนะครับ ลักษณะของการเปิดแกปนะครับ เมื่อวานนี้นะฮะราคาได้ ดีดตัวขึ้นนะฮะค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับในช่วงดีดตัวนั้นนะฮะช่วงเปิดตลาดนะฮะราคาได้มีการเปิดแกปขึ้นมานะครับดังนั้นในระหว่างวันก็มีความเป็นไปได้ว่าราคาอาจจะมีการลงมาปิดแกปที่บริเวณ 1,202 เหรียญนะฮะจนถึง 1,200 นะฮะบริเวณดังกล่าวนะครับก็ถือว่าเป็นแนวรับนะครับหากราคามีการปรับตัวลดลงนะครับที่บริเวณแนวรับดังกล่าวนะฮะนักลงทุนอาจจะเสี่ยงเข้าซื้อบางส่วนนะครับแล้วก็ลุ้นการดีดตัวขึ้น ทำกำไรในช่วงที่มีการ rebound ขึ้นนะครับก็คิดว่าน่าจะมีกำไรกันบ้างนะครับ ดังนั้นในระหว่างวันนะครับนักลงทุนอาจจะต้องพิจารณาเข้าซื้อที่บริเวณแนวรับนะครับส่วนกรณีถ้าราคามีการดีดตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับบริเวณ 1,227 เหรียญจนถึง 1,232 เหรียญนะฮะบริเวณดังกล่าวก็ถือว่า เป็นจุดที่น่าจะเปิด short position นะครับรอลุ้นการปรับตัวลดลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูแนวรับแนวต้านประจำวันกันนะครับแนวรับแนวต้านประจำวันนะครับ แนวต้านแรก 1,219 เหรียญแนวต้านที่ 2 1,222 เหรียญแล้วก็แนวต้านที่ 3 1,232 เหรียญนะครับส่วนแนวรับแรก 1,202 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,190 เหรียญ แนวรับสุดท้าย 1,178 เหรียญ ครับวันนี้ นักลงทุนอาจจะต้องพิจารณาที่บริเวณแนวรับเป็นสำคัญ วันนี้ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ